ชาดกห้าร้อยชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ตัณฑุลนาฬิชาดก ชาดกว่าด้วยการตีราคาสินค้า ณ พุทธกาลหนึ่ง ในสาวัตถี มหานครพระเชตวัน อันสงบร่มเย็น มีอันต้องวุ่นวาย พระสงฆ์สาวกต่างรุ่มร้อนใจไม่เป็นปกติ ด้วยมีเหตุไม่งามตามพระวินัยเกิดขึ้นในโรงทาน เนื่องจากตอนนั้น ภิกษุนามพระทัพพมัลลบุตร รับหน้าที่คอยจัดสรรปันส่วนอาหารให้แก่พระภิกษุจำนวนมาก ในมหาวิหารแห่งนี้ ซึ่งนับเป็นภาระที่หนักมาก ในหน้าที่การจัดสรรปันส่วนอาหารนี้ หากมีพระที่อาพาธก็ต้องจัดดูแลเป็นพิเศษ รวมทั้งพระราชาที่ต้องจัดให้เหมาะสมเป็นพิเศษกว่าภิกษุทั้งหลาย เหตุไม่งามทางพระวินัยเกิดจากพระภิกษุอุทายี ผู้มีนิสัยเหลาะแหละ เจ้าอารมณ์ เห็นแก่ได้ และติดในรสอาหารอย่างหนัก เป็นผู้ก่อกวน ภิกษุเจ้าอารมณ์จะก่อความวุ่นวายประจำ เป็นที่เอือมระอาต่อภิกษุอื่นทุกๆ ครั้ง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พระอุทายีก็แบ่งสรรปันส่วนอาหารสงฆ์ในหอฉันโรงทานตามอำเภอใจ มิได้คำนึงถึงความเหมาะสมลำดับพรรษาแต่อย่างใด พระบรมศาสดาประทับอยู่ด้านในหอฉันโรงทาน ครั้นได้สดับเสียงนั้นจึงตรัสเรียกพระอานนท์มาซักถาม เมื่อทรงทราบโดยตลอดแล้วจึงทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ แล้วพระบรมศาสดาก็ทรงโปรดให้รำลึกโทษความโลภโมโทสัน พระชาติในอดีตขึ้น ณ บัดนั้น ดูกรอานนท์ มิใช่แต่เดี๋ยวนี้เท่านั้น เมื่อชาติก่อนๆ อุทายีก็ทำความเดือดร้อนเสื่อมลาภให้แก่ผู้อื่นมาแล้วเหมือนกัน ในอดีตกาลสมัยเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติ ณ นครพาราณสี มหานครที่กล่าวกันว่ามิเคยหลับใหล เหตุเพราะมีการค้าแลกเปลี่ยนกันอยู่มิเคยว่างเว้นนั่นเอง พระเจ้าพรหมทัตทรงมีบัณฑิตผู้หนึ่งเป็นพนักงานตีราคาสินค้าที่เข้ามาขายในพระนคร โดยมีกฎว่าตีราคาอย่างไรก็ต้องขายตามนั้น มิสามารถต่อรองได้ จนเวลาผ่านไปพระองค์ไม่ทรงพอพระทัย การทำงานของบัณฑิตที่เป็นเจ้าพนักงานตีราคาพัสดุที่จะซื้อเข้ามาเป็นของหลวง หลังจากมอบหน้าที่ให้ทำเป็นเวลานานพอสมควร ช้างเชือกนี้ช่างสง่างามดีแท้ แรงกำลังก็มหาศาล ข้าจะให้ราคาตอบแทนท่านอย่างดี จะยุติธรรมอะไรนักหนา กดราคาบ้างก็ได้ ทำงานไม่ได้เรื่องเลย ไม่มีหัวธุรกิจเอาซะเลย ทหารเรียกตัวบัณฑิตคนนั้นมาพบเรา เจ้าทำงานประสาอะไรนี่ ไม่ได้เรื่อง ข้าพระพุทธเจ้าทำงานอย่างดีที่สุดแล้ว ให้ราคาตามจริงตามที่สินค้านั้นพึงได้ ถ้าเป็นเช่นนี้ไม่นาน ทรัพย์ในท้องพระคลังของเราจะหมดสิ้นไปเพราะเจ้าเป็นแน่ บัณฑิตหนุ่มผู้นี้เป็นผู้เที่ยงธรรมยิ่งนัก แม้นพระเจ้ากรุงพาราณสีทรงมีดำริเช่นนั้น ก็มิได้ทำตามแต่อย่างใด เขายังคงตีราคาซื้อสินค้าอย่างยุติธรรมต่อไป วันหนึ่งขณะที่พระเจ้าพรหมทัตทอดพระเนตรออกไปนอกวัง ก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังต่อรองสินค้ากับแม่ค้าอย่างเอาเป็นเอาตาย จึงเรียกให้ทหารนำตัวเข้ามา ทหารนำตัวชายที่อยู่ตรงหน้าวังมาพบข้าหน่อยสิ แล้วก็เรียกบัณฑิตผู้ตีราคามาพบข้าด้วย เจ้านี่ช่างมีนิสัยตระหนี่ เห็นแก่ได้ ถูกใจข้าจริงๆ ดี ข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นพนักงานราชสำนักตีราคาแทนคนเก่าที่มันดื้อด้านหัวแข็ง ข้าจะให้ชายผู้นี้ทำหน้าที่ตีราคาแทนเจ้าเอง เจ้ากลับไปอยู่บ้านเถอะ ขอบพระทัยพะยะค่ะ กระผมจะถวายงานอย่างสุดความสามารถเลยพะยะค่ะ ยาจกที่ถูกยกให้เป็นคนสำคัญ ทำงานสนองพระเจ้าพรหมทัตได้เป็นที่ถูกอกถูกใจ สามารถเอาเปรียบพ่อค้าจากเมืองใกล้ไกลได้กำไรมากมาย ช้างสิบเชือกที่เจ้านำมาให้ข้านี้ ราคาได้แค่สามสิบบาทเท่านั้นแหละ ช้างนะท่าน ทำไมถูกจัง อย่ามาเล่นลิ้นกับข้า ข้าจะให้เท่านี้แหละ เจ้าจะเอาหรือไม่เอา เจ้านี่ซื้อของได้เต็มเมืองแต่ไม่เปลืองเงินเลยเก่งมาก ต่อมามีพ่อค้าได้นำม้าพันธุ์ดีห้าร้อยตัวมาเสนอขาย เพื่อใช้ในราชการสงคราม พระเจ้าพรหมทัตจึงรับสั่งให้พนักงานตีราคาคนใหม่เป็นคนตีราคา ม้าของเจ้าข้าจะรับไว้แล้วกัน ส่วนค่าตอบแทนนั้นข้าจะให้พนักงานของข้ามาตีราคาให้เจ้าอีกที เจ้าจงตีราคาม้าฝูงนี้ให้ดีๆ อย่าให้ข้าผิดหวัง ม้าห้าร้อยตัวของท่านมันดูซูบๆ ไปนะ ข้าให้ราคาเท่ากับข้าวสารทะนานหนึ่งแล้วกัน ท่าน ข้าวสารทะนานเดียวครอบครัวของข้ากินอาทิตย์ก็หมดแล้ว เจ้าก็กินประหยัดประหยัดหน่อยสิ ม้าแค่ห้าร้อยตัวจะเอาอะไรนักหนา เจ้าของฝูงม้าแทบเป็นลมเมื่อได้ยินค่าตอบแทนที่พนักงานตีราคาบอกไว้ แต่สุดจะขัดขืนได้ จำต้องรับเอาข้าวทะนานเดียวกลับมา พ่อค้าม้าไม่พอใจกับราคาที่ได้ จึงนำความไปปรึกษากับบัณฑิตที่เป็นพนักงานตีราคาคนเดิม ท่านบัณฑิต ข้าจะทำเช่นไรดี พนักงานตีราคาคนใหม่ช่างใจดำนัก กดราคาม้าของข้าจนไม่เหลือแม้แต่ทุน ท่านบัณฑิตช่วยข้าด้วยเถิด ขอความยุติธรรมให้ข้าด้วย ท่านจงไปให้สินบนแก่พนักงานตีราคาคนนั้น ให้เขาเทียบราคาข้าวสารทะนานหนึ่งเท่ากับนครพาราณสี แล้วให้เขาตอบคำถามนี้ต่อหน้าพระที่นั่ง แล้วข้าจะตามไปช่วยท่านอีกแรง ได้เลยท่าน ตามแผนนี้เลยนะ ด้วยความโลภและความเห็นแก่ได้ของยาจกที่ถูกยกย่องให้เป็นพนักงานตีราคา เริ่มทำให้พระเจ้ากรุงพาราณสีเสื่อมพระเกียรติแล้ว ท่านโปรดรับเงินเหล่านี้ไว้เถอะ แต่ท่านช่วยตอบคำถามของข้าตามนี้ด้วยนะ ได้เลยท่าน ให้พูดอะไรก็ได้ ข้าตอบตามใจท่านเลย เมื่อแผนขั้นต้น การติดสินบนเรียบร้อยแล้ว ต่อมาบัณฑิตและพ่อค้าม้าก็พากันขอเข้าเฝ้า พระเจ้าแผ่นดินตามนัดหมายกับพนักงานตีราคา พ่อค้าม้า เจ้ามีอะไรก็ว่ามา เรียกคนมาตั้งเยอะตั้งแยะ ชาวบ้านมากันหมดตามที่เจ้าต้องการแล้ว ขอเดชะ ม้าห้าร้อยตัวที่ข้าพระองค์นำมา พนักงานตีราคาบอกว่ามีค่าเท่ากับข้าวสารหนึ่งทะนาน ข้าพเจ้ายังไม่รู้ว่ามันจะมีค่าเทียบทรัพย์สินได้สักเท่าไหร่พะยะค่ะ ว่ายังไง เจ้าตอบเขาไปสิว่า ข้าวสารหนึ่งทะนาน มันมีค่าเท่าไหร่กัน ของง่ายๆ ตอบให้ข้าฟังหน่อยสิ เจ้าพนักงานตีราคาคนใหม่ คำถามนี้เป็นอุบายที่ซักซ้อมกันมาแล้วเป็นอย่างดี เมื่อพ่อค้าถามพนักงานตีราคา ก็ตอบไปตามที่ตกลงรับสินบนกันไว้ ข้าวสารหนึ่งทะนานก็มีค่าเท่ากับนครพาราณสี ทั้งภายในและภายนอกรวมกันพระเจ้าข้า เจ้าตอบว่ากระไรนะ พระเจ้าพรหมทัตได้ฟังคำตอบแล้วถึงกับตกพระทัย ข้าแต่มหาราชเจ้า ข้าวสารหนึ่งทะนาน มีมูลค่าเท่ากับม้าห้าร้อยตัว แล้วข้าวสารหนึ่งทะนานนี้ มีค่าเท่ากับกรุงพาราณสีทั้งภายในภายนอกเชียวหรือ อะไรนะ กล้าตีราคากรุงพาราณสีของข้าให้ตกต่ำเพียงนั้นเชียวหรือ เมื่อก่อนพวกเราเข้าใจว่าแผ่นดินและราชสมบัติและเมืองพาราณสีนี้ประเมินค่ามิได้ แต่ที่ไหนได้กลับมีค่าแค่ข้าวสารทะนานเดียวเท่านั้นน่ะหรือ ท่านช่างเหมาะสมเป็นพระราชาของพวกเราเสียจริงๆ พระเจ้าพรหมทัตของเราโปรดคนตีราคาอย่างนี้เองน่ะเหรอ น่าขันจริงๆ ตีราคาไม่ได้เรื่องเลย ตีราคามั่วๆ อย่างนี้ข้าก็ทำได้ อะไรกัน น่าละอายจริงๆ ข้าไล่เจ้าออกไปให้พ้น ข้าจะให้บัณฑิตคนเก่ามาทำงานเหมือนเดิม ไม่น่าเชื่อว่าข้าจ้างคนอย่างนี้มาทำงาน น่าโมโหจริงๆ ความละโมบโลภมากของพระเจ้าพรหมทัตและความฉลาดเที่ยงธรรมของบัณฑิตหนุ่มถูกร่ำลือไปทั่วพระนคร เมื่อทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิม พาราณสีก็กลับมาเป็นมหานครศูนย์กลางการค้าพาณิชย์ต่อไปอีกนานเท่านาน พนักงานตีราคาคนใหม่ผู้โลภมาก ได้เกิดเป็นพระอุทายีผู้หลงใหลในรสอาหาร บัณฑิตพนักงานตีราคาผู้เที่ยงธรรม ได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ชาดกเรื่องนี้ได้สอนให้รู้ว่า โลภมากมักลาภหาย ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก ห้าร้อย ชาติ ในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ